ดีครับดีครับจัดส่งรอบเช้าแล้วโหวันนี้วันพิเศษนะครับรุ่น C สิบ A ครับอ่าเป็นชักยิงนะครับรุ่นแรงมากต้องระวังหนีบมือนะถ้าอย่างนี้ต้องระวังนะผมดึงตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าโอ้โหมันแรงแข็งมากนะสปริงนะเดี๋ยวใส่แล้วนี่แถมลูกให้บีบีห้าเลยนัดนะครับอ่าเดี๋ยวผมทดสอบก่อนเอาสักนัดสองนัดสามนัดเดี๋ยวจัดส่งให้เลยนะครับไม่ต้องห่วงฮะลูกค้าใหม่ก็ไม่เคยซื้อก็ไม่ต้องกลัวนะครับส่งโอนมาปุ๊บจัดส่งทันทีนะครับแต่เราไม่ได้มีธุรกรรมทาง เก็บปลายทางเพราะว่ามันต้องทำนะครับไม่ได้ทำก็ส่งไม่ได้นะครับผมโอเคนะครับแรงมากนะตัวนี้โอ้โหโคตรโอ้โหเห็นไหมฮะผ้าทะลุผมยิงนี่กว่าเข้าเห็นไหมฮะทะลุเลย แรงโคตรนี่ฮะแรง แรงมากเอ้ยผ้าใหม่ด้วยจะเสียไปโอ้โห โอเคเดี๋ยวจัดส่งให้เลยนะครับผมสนใจรุ่นไหนช่างยิงก็มีเอ่อแก๊สก็มีนะฮะไฟฟ้าระบบไฟฟ้ามีอะไรมีพร้อมส่งนะครับสนใจรุ่นไหนก็ทักมานะครับแบงก์กันก็มีนะฮะก็เอาไปเล่นปีใหม่ได้นะครับโอเคนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับจะจัดส่งให้เลยครับผม